สวัสดีค่ะ วิไลวันวอลเกอร์ค่ะ วันนี้มาทักทายกันวันพฤหัสนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็เราก็ ไปโรงพยาบาลมานะคะ ก็มีนัดกับคุณหมอนะคะ ก็ไปเช็คเนื้องอกของเรานะคะว่ามันเป็นยังไงมันโตขึ้นไหมมันมีอะไรผิดปกติไหม ก็ไปเช็คนะคะ วันนี้ก็เนื้องอกก็อยู่ในระดับที่แบบว่าโอเคนะคะ ไม่โตขึ้นนะคะ ก็ปกติเนาะวันนี้ก็ถามคุณหมอเรากินพิมโรสไป ถามคุณหมอว่ามันโอเคไหมกินพิมโรสแล้วโอเคไหมแล้วกินวิตามิน บี รวมมันโอเคไหมคุณหมอบอกว่าวิตามิน บี รวมมันโอเคกินได้แต่ว่าพิมโรสอ่ะไม่อยากให้กินเพราะว่ามันจะเป็นเหมือน มีฮอร์โมนอะไรก็เอสโตรเจนอะไรประมาณนี้แหละที่คุณหมอพูดเนาะมันก็จะไปทำให้เราเป็น เนื้อเนื้องอกของเราเหมือนอาจจะโตขึ้นหรืออาจจะกลายเป็นช็อกโกแลตซีสต์ได้นะคะที่คุณหมอเขาพูดนะคะ อ่าเราก็เลยบอกว่าอ๋อเราซื้อมาแล้วเรากินได้นิดนึงงั้นเราจะหยุดกินคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเราเราซื้อมาแล้วใช่ไหมก็สามารถกินต่อไปได้กินหมดแล้วพอหมดแล้วก็ให้หยุดกินนะคะก็พิมพ์รสเนาะเพราะว่าพิมพ์รสเรากินเพราะว่า เพื่อนที่คนที่เขาเป็นเหมือนแบบ วัยทองเนาะเขากินแล้วมันจะช่วยเรื่องวัยทองของเขาเราก็เลยกินนะคะ พอกินแล้วทีนี้คุณหมอก็อ่ามันก็ดีขึ้นนะคะเพราะว่าหน้าเรามันก็ดีขึ้นเนาะกินพิมพ์รสมันจะดีขึ้นแต่คุณหมอบอกว่ามันมันจะช่วยให้สิวขึ้นด้วยแล้วก็ไป ทำให้ฮอร์โมนของเรามีปัญหาเขาจะบอกงี้เนาะไปเพิ่มฮอร์โมนเนาะ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าเออโอเคงั้นก็คงต้องหยุดกินแล้ว <laughs> ก็โชคดีที่ปรึกษาคุณหมอนะคะเพราะว่าคุณหมอเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องสูตินารี เวชเนาะมันก็จะทำให้เหมือนแบบเออเราไม่มีเอฟเฟกต์กับ เนื้องอกของเราแต่เราก็ทานมานานแล้วแหละ มันทานนานเพราะว่าเราฮอร์โมนของเราเรากลัวเราเป็นใบทองไงคะเพราะว่ามันจะเป็นวูบเราก็หายวูบเราก็หายเราก็เลยเหมือนซื้อมากินเนาะแต่พอทีนี้คุณหมอบอกมาให้กินก็ต้องหยุดกิน แล้วก็ค่อยหาอย่างอื่นมาทดแทนเอานะคะว่าเราจะ หาอะไรมากินแทนพิมพ์รสนะคะ ก็วันนี้นะคะ มีเรื่องมาเล่านะคะเรื่องดราม่าในครอบครัวของเราเองมีเรื่องมาเล่าค่ะก็คือวันนี้นะเมื่อคืน เมื่อคืนนะ ก็แม่ก็เอาขนุนมาให้ใช่ไหมคะขนุนสุกอะมาให้เราก็แกะแกะแกะใส่กล่องนะคะพอแกะแกะใส่กล่องแล้วก็เอาไป เอาไปแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วมันมีเม็ดมันเม็ดขนุน อยากกิน อยากกินเม็ดขนุน ก็เลยเหมือนแกะแกะแกะเอาเม็ดขนุนออกแล้วทีนี้ ก็เอาไปต้ม เอาไปต้ม เอาไปต้มแล้วก็พอก็ใส่น้ำไว้เยอะประมาณหนึ่งนะคะ พอต้มแล้วสามีเรียกค่ะ สามีเรียกว่า เธอมาดูหนัง ฉันจะเปิดหนังดูแล้วนะ ก็โอเคโอเค เราก็คิดว่าต้มไว้ก็ไม่เป็นไร ต้มไว้ทุกคน หนังจบไปสองตอนนะคะ ในบักมี่ยังต้มอยู่นะคะ แล้วแฟนก็เลยบอกว่า อุ้ยฉันขอพักก่อนดีกว่า พักเบรก เพราะว่าเหมือนฉันขอไปหาอะไรกินหน่อย เขาก็เบรกเนาะ เราก็เลยโอเคเบรก แล้วทีนี้เขาก็เดินไปที่ครัวค่ะ เพื่อหาอะไรกินในตู้เย็นนะ หาของกินอะไรเขาในตู้เย็นอะ แล้วเขาก็ไปเห็นหม้อที่ต้มไว้ หม้อต้มเม็ดขนุนอะที่ต้มไว้เนาะเขาก็ถามเราว่า เธอเธอต้มอะไรเหรอ มันคืออะไรเขาก็ไม่รู้ แล้วทีนี้เราก็เราก็ลืมไปเลยนะล่ะคะทุกคนแล้วทีนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเราต้มอะไรเราลืมเรางงเราก็เลยบอกเราไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ต้มอะไรไม่มีอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรเขาเลยบอกว่าเธอมาดูนี่มันอะไร พอเราวิ่งไปดูเม็ดขนุนค่ะทุกคนน้ำเหลือแบบ คือแห้งแล้วอะค่ะ แห้งแล้วทีนี้ สามีก็แบบ อารมณ์มาคุเลยค่ะทีนี้ อารมณ์มาคุเลยบอกว่าเธอเนี่ยแบบ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะที่ฉันสังเกตเธอว่าเธออะเลื่อนลอย แล้วเธอแบบว่าเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะใช้โซเชียลเยอะแล้วก็เหมือนทำให้เธอเหมือนเบลอคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วเวลาเขาถามอะไรก็มีแต่ฮะ what คือเหมือนไม่ตอบเขาทันทีเหมือนมันจะมีเสียงอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาแล้วก็ชอบไปอยู่หน้าบ้านคนเดียวเขาบอกงี้เวลาเหมือนเราก็จะมีช่วงที่ napping เนาะก็คือเหมือนนอนกลางวันกันนะนะวัยเกษียณก็จะนอนกลางวันกันเขาก็จะนอนเข้าไปนอนในห้องนอนปกติเราก็จะเข้าไปนอนในห้องนอนก็คือเหมือนด้วยกัน แต่อาทิตย์หนึ่งหลังๆมามันนอนที่โซฟานะคะทุกคนวิไลวรรณนะไปนอนที่โซฟาแล้วก็ไม่ไปนอนกับเขาแล้วเขาก็รู้สึกสังเกตว่าเราเป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ที่เราไปนอนที่โซฟาเพราะใช่ไหมคะทุกคนเพราะเราตัดคลิปแล้วเวลาเราลงคลิปวิดีโออ่ะมันเราก็จะใช้เสียงแบบ เอ่อเพลงในคลิปนะคะเราก็เลยเหมือนแบบว่า มานอนทำอยู่ที่โซฟามานั่งทำอยู่ที่โซฟาเนาะ เมื่อก่อนเราจะทำโซเชียลก็คือเราจะทำ YouTube อย่างเดียวพอ YouTube อย่างเดียวเราก็จะพิกัดไปแค่ YouTube มันก็เลยไม่เยอะไงคะแต่ตอนนี้เราก็คือมีเพจแล้วก็มีต่อต่อด้วยเนาะเราก็พยายามปั่นยอดวิวปั่นแบบคนติดตามแล้วทีนี้ทั้ง เอ่อ YouTube ทั้ง เอ่อบ้านฟ้าแล้วก็ทั้งตอตอเราก็เหมือนสลับกันไปกันมาสลับกันไปกันมาอย่างเงี้ยเออมันก็เลยทำให้เราเหมือน ทั้งวันอะอยู่แต่กับอินเทอร์เน็ตตื่นขึ้นมาก็คือเหมือนต้องไป say hi ทักทายหน่อยอทุกคนในแบบอินเทอร์โลกอินเทอร์เน็ตหน่อย แล้วเขาแล้วทีนี้พอสักประมาณนึง กินกาแฟเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ต้องไปหาคอนเทนต์ที่จะมาทำหน่อยมันก็เลยเหมือนพอทีนี้ช่วงบ่ายก็ต้องลงรูปหน่อยต้องอะไรหน่อยต้องมาไลฟ์หน่อยเออต้องมาไลฟ์หน่อยต้องมา เอ่อ ถ่ายคอนเทนต์หน่อยมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบคลุกคลีอยู่แต่กับอินเทอร์เน็ตกับโซเชียลกับโลกที่เป็นเหมือนโลกในฝันนะคะ มันก็เลยทำให้เรา เบลอไปหมดเลยค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้เราเหมือน จิตใจก็ฝักใฝ่อยู่ ต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นหน่อยเขาบอกว่าต้องสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมันจะได้มียอดวิวมันจะได้มีคนเข้ามา มันจะได้มีคนมาทักทายมันจะได้เหมือนแบบว่าเราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นช่องมันจะได้ไม่เงียบ ก็ประมาณนั้นนะก็ไปทั้งสาม ทั้งสามช่องเลยค่ะอยู่อย่างเงี้ยแบบ มันก็เลยทำให้ เรา ลืมทุกอย่างทุกอย่างที่ทำนะคะ กิจวัตรประจำวันปกติทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ทำเลยค่ะ พุ่งตรงไปที่แบบว่าเจาะจงที่โซเชียลอย่างเดียวเลยนะคะ การคุยกับสามีการแบบว่าสนิทชิดเชื้อกับสามีไม่มีเลยค่ะก็ปฏิสัมพันธ์แต่กับคนอื่นแล้วลืมปฏิสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดลืมปฏิสัมพันธ์กับ สามีนะคะอย่างบ้านแม่เนี่ยไม่ได้เดินไปเลยนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วนะคะเดินเดินไปแบบว่า เซฮายเล็กๆน้อยๆไปเอาของไปอะไรเงี้ยคือไปประมาณนั้นแต่ว่าไม่ได้ไปนั่งคุยกับแม่แบบกับพ่อแบบว่าจุ่มปุ๊กคือนั่งแบบ เออถอนผมงอกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีไม่ได้ไปนั่งคุยสัพเพเฮระแม่มาก็เจอแต่เราเหมือน ถ่ายคลิปหรือว่าทำงานไม่ได้สนใจเขาอะกับสามีก็เป็นที่เป็นเหมือนแบบ เขาทำนู่นนั่นนี่ก็ไม่ได้ไปช่วยเขาไม่ไปจับไม่ไปเอาน้ำไม่เอาน้ำไปให้ไม่ไปถามไม่อะไรเงี้ยคือคือไม่ได้ไปแบบสนใจคนใกล้ตัว อ่าสนใจแต่โลกโซเชียลแล้วสามีก็เลยบอกว่า ถ้าเธอเป็นอย่างนี้นะ ฉันจะ งดให้เธอเข้าอินเทอร์เน็ต เป็นเวลาสามวันนะคะทำโทษนะคะแล้วเธอรู้ไหมว่าการที่เธอ อ่าต้มอะไรไว้อย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเธอไม่มาดูแล้วเกิดมันไหม้แล้วเกิดบ้านไหม้คืออะไรมันเกิดปัญหายังไงคือ ถ้าเกิดเหมือนสามีไม่เดินไปดูนะคะบ้านอาจจะไหม้ได้นะคะทุกคนคือมันเหมือนแบบ เราลืมไปเลยเราไม่ ในสมองไม่มีขนาดสามีถาม ก็ยัง ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองต้มอะไรแล้ว ดูหนังใช่ไหมคะ ดูหนังไป เราต้องทั้งฟังแล้วก็ต้องอ่านด้วยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เราก็อ่านด้วยแล้วก็ซับ ไทยด้วยก็ต้องฟังต้องอ่านแล้วก็ จิตใจก็อยู่เงี้ยอยู่เงี้ยแล้วก็ อย่างเงี้ยแล้วสามีก็เลยบอกว่า เธอจะดูหนังหรือว่าเธอจะเล่นอินเทอร์เน็ตเธอเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สามีแบบโหสุดยอดมากเลยแบบว่าก็เลยแบบเราก็ต้องเมื่อคืนเราก็ต้องรีบวางอินเทอร์เน็ตไว้นะคะแล้ว อ่าเหมือนแบบตั้งใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเราทำผิดเนี่ยค่ะเราผิดมากเลยแบบว่าเฮ้ยเราพอมันนึกดูหุ้ยถ้าเกิดเหมือนแบบ ดูหนังยาวไปเลยอะหนังยาวไปเลยแบบว่าไม่ไปกินแล้วสามีไม่ไปกินหาอะไรกินอะไรเงี้ย เออไฟไหม้แน่นอนค่ะทุกคนคือแบบว่า ระเบิดลงแน่นอนค่ะเมื่อคืนคือเหมือนแบบ สาธุขอบคุณที่ยังแบบว่าสามีเดินไปดูแบบไปหิวข้าวเย็นนะคะก็ไปหาอะไรกินแล้วก็เหมือนจะไปหาป๊อปคอร์นมากินด้วยอะค่ะนั่นแหละก็ทำให้ไปเห็นค่ะว่า เปิดเตาไว้อยู่แล้วเตาของเราอ่ะมันไม่ได้เป็นเตาแก๊สนะคะมันเป็นเตาไฟอะค่ะเป็น electric เนาะมันก็จะทำให้เหมือนแบบใช้ไฟในการเปิดแล้วถ้าเกิดโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยค่ะเมื่อคืนคือแบบว่า ขอบคุณสวรรค์ที่ยังแบบว่าเมตตาลูกอยู่ถ้าเกิดเหมือนบูมไปเนี่ยโอ้โห ไหม้เนี่ยโอ้โหหม้อนี่ก็แบบ โชคดีที่มันยังไม่ยังไม่มีกลิ่นไหม้มันเริ่มจะแห้งแต่กลิ่นไหม้ยังไม่มาแล้วสามีเห็นก่อนนะคะทุกคนก็เนี่ยค่ะภัยจากอินเทอร์เน็ตนะคะทุกคนสมองเบลอ การความ เสียหายก็จะเกิดขึ้นแล้วการทะเลาะวิวาทในครอบครัวก็จะขึ้นแล้วความสัมพันธ์ ระหว่างคนใกล้ตัวหรือว่าสามีเราก็จะมีปัญหานะคะทุกคนก็ใครที่เล่นอินเทอร์เน็ตแบบวันนะคะก็เตือนไว้เป็นตัวอย่างนะคะทุกคน เล่นแต่พอเหมาะนะคะ แต่พอเหมาะพอเจาะเนาะแล้วก็อย่าเอาชีวิตทั้งชีวิตของเราอะไปอยู่กับมัน แล้วก็เหมือนแบบพลักเบรกมั่งสายตาสมองของเรา แล้วก็ให้เวลากับคนรอบข้างเรามั่งนะคะทุกคน ก็วิดีโอนี้ก็มาคุยมาบอกทุกคนนะคะถ้าเกิดเหมือน อ่าเราหายไปสามวันถึงห้าวันเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน สามีพักอินเทอร์เน็ตค่ะ พักโซเชียล ให้เลิกเล่นโซเชียล แล้วเป็นการลงโทษกำหนด limit ให้เราว่าต้องเล่นได้กี่ชั่วโมงยังไงนะคะ ก็ถ้าเกิดหายไปก็แสดงว่า วิไลวันโดนลงโทษนะคะทุกคน ก็วิดีโอนี้ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะทุกคนเล่นอินเทอร์เน็ตอย่างมีสตินะคะ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน กดกระดิ่งกิ้งกลิ้งให้เหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย